ว้าว ชมพูอุ้ยอุ้ยพูดไม่อยู่ไม่อยู่มันจะเดี๋ยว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  เด็กขาว อุ้ยกระเป๋าขาวน้องอุ้ยอุ้ยสวัสดีครับทุกคนนี่ต้อนรับสู่ช่องขันติ V เก้า นะครับวันนี้นะครับทุกคนติจะมาแกะกับนี่เลยกล่องจุ่มนะครับซึ่งน้องนะครับชื่อว่า Soft Candy Manager ทุกคนจ๋าดูตรงนี้ครับคือมีคือมีหลายจุดมากนี่น้องจะเป็นน้องแมวน้องเหมียวนะครับเป็นลายสกอตที่หูมีสีชมพูสีเหลืองสีสะท้อนแสงด้วยมีทั้งขาวและก็ดำที่เป็นสะท้อนแสงเขียวนะครับน้องม่วงน้องเงินแล้วก็น้องซีเคร็ตวันนี้นะครับตีมีทั้งหมดหนึ่งบล็อกแล้วก็สองบล็อกแล้วก็นี่เลยสามบล็อกแก สามบล็อกในวันนี้เราจะต้องได้ secret ถ้าเราได้ secret เราจะหยุดแต่ถ้าเราไม่ได้ secret เราจะไม่หยุดแกะจนกว่าเราจะได้ secret เริ่มครับเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยเขาจะเป็นยังไงรำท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 ุกคนมาดูรายละเอียดกล่องของเขากันก่อนครับนี่ตัวหน้ากล่องจะเป็นสีชมพูนะครับเป็นน้องแมวเหมียวหน้าตาน่ารักแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็น้องมีหางด้วยเนาะทั้งสองฝั่งเป็นสีชมพูนะไม่รอช้าเรามาตัวที่หนึ่งกันเลยจ้า ตื้อตื้อตื้อโอเคขอได้ secret ขอได้ secret ไฟจะปึ้งว้าว ทุกคนเรืองแสงจริงสีแบบสะท้อนอุ้ยอุ้ยทุกคนตรงนี้นะครับเป็นหูลายสกอตนะครับทุกคนแล้วก็น้องก็มีมีน้องปงน้องปลาด้วยตาน้องน่ารักยิ้มจ้ามาน่ารักมากข้างหลังนี่ทุกคนจ๋ามีปีกครับผมมีปีกนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเปิดปิดใส่ของได้แกน่ารักมากนี่ดูดิแล้วก็ปิดตรงนี้ได้นะครับอุ้ยเดีย เนี่ยทุกคนแบบนี้เลยอ่ะเราตัวที่หนึ่งสีที่หนึ่งไปแล้วครับสีเขียวสะท้อนแจ๋ส่วนตัวการ์ดก็จะเป็นการ์ดน้องเขียวแบบนี้เลยเป็นเขียวขาวแสดงว่าต้องมีเขียวดำแต่เราต้องรู้ secret ตัวต่อปุยตัวต่อไปนะครับอันนี้ที่เห็นตัวนี้นะครับเหมือนข้างบนเขาหลุดแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างบนเขาหลุดแล้วข้างในเขาจะเป็นตัวยังไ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 งกันเลยขอ secret จริงว้าว น้องเงินน้องทาอุ๊ยตรงนี้เป็นลายสกอตลูกอะไรทุกคนรู้ไหมครับคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับแล้วหน้าน้องนะครับวิน้องห่างน้องก็เป็นสีออกน้ำตาลนะครับแต่หน้าน้องน่ารักนะตาสีเหลืองๆสดใสข้างหลังนะครับจะเป็นสีเขียวขาวอุ้ยเขียวออกขาวเทานะอีกเหมือนกันครับผมดูดิน้องมีแขนด้วยนะน้องมีแขนแล้วก็มีหน้าด้วยน่ารักอ่ะโอเคตัวต่อไปกันครับมาครับตัวต่อไป ตีชอบนะครับเช็คตัวไม่เช็คการ์ดเพราะตีรู้สึกว่าถ้าเราเช็คการ์ดอะ มันจะแบบ ไม่หนุโอ้ย ทุกคนน้องแฝดมาแฝดพี่แฝดน้องนะครับกับเจ้าน้องเขียวตัวนี้นี่ให้ดูคู่กันเลยนะครับโดยที่แบบต่างกันตรงที่อะไรรู้ไหมฉันจ้า เขาจะเป็นลายดำขาวนะครับกับข้างหลังนะครับเป็นดำขาวกับดำเขียวนะครับแล้วก็หูครับหูเขาจะเป็นลายสก๊อตขาวเขียวกับดำเขียวนี่คืองานกรีดของผู้ช่ำชองโอ้โห กรีดผู้ช่ำชองให้ทุกคนดูก่อนเลยการ์ดปึ้งอุ้ยการ์ดคว่ำมาแต่ ว้าว ชมพู มีเชอรี่แดงด้านบนด้วยสวยมากหุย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 แล้วที่สำคัญนะครับทุกคน กระเป๋าสีดำแบ็คพิงไปอีกแล้วปีกแดงแจ๋หุยชมพูสวยมากชมพูดูแบบ Blackpink in your area อุ้ยชมพูชอบอ่ะดูดิมีหางก็ชมพูอ่ะเป็นชมพูแบบชมพูสดใสมากๆนะครับชมพูแบบชมพูกล่องอ่ะสีชมพูสดใสกล่องเลยมาต่อกันดีกว่าครับ ขอ secret นะตอนนี้เราได้สีอะไรไปบ้างเราเหลือสีม่วงนะครับแล้วก็สี secret แล้วก็สีเหลืองม่วงเหลือง secret ม่วงเหลือง secret ใครคิดว่าติได้สีไหนคอมเมนต์กันมาครับพี่รักคอมเมนต์กันมาเลยทุกคนมา one two three ไป แต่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  อ่อยมาเลยอุ้ยอุ้ยสีเหลืองน่ารักนะแกแล้วสีเหลืองคือแบบสดใสมากแต่ที่สำคัญ เป็นครึ่งสีฝั่งหนึ่งเป็นปีกเหลืองครับฝั่งหนึ่งเป็นปีกขาวครับอุ้ยเท่อะอุ้ยข้างบนน้องคือตัวอะไรอีกแล้วหัวไชเท้าเหรอ เป็นสีขาวแบบนี้นะครับเปิดปิดได้นะครับน่ารักมากๆกับน้องเหลืองจวดใจว่าต่อไปแต่ว่าไม่ท้ายสุดเพราะว่าถ้าไม่ได้ secret เราจะเปิดอีกบล็อกหนึ่ง secret เถอะ secret มาทุกคนตัวนี้นะครับถ้าไม่ใช่เหลืองก็คือเออไม่ใช่ secret นะครับก็คือน้องม่วง อุ้ยม่วงน้องมันม่วงตีเรียกน้องมันม่วงนะนี่ทุกคนน้องมันม่วงอุ้ยแต่น้องมันม่วงตัวนี้ไปสองลูกอ่ะ <laughs> น่ารักก็ดูดิเป็นเหมือนเชอรี่หรือว่าอะไรสีเขียวๆนะครับน้องมันม่วงนะครับแล้วก็มีหางปลายหางน้องเขียวด้วยรักทุกคนดูหน้าน้องทุกตัวนุ่มนิ่มมากคือนี่ข้างหลังนะครับเป็นกระเป๋าสีขาวล้วนทุกคนทุกสีคือแบบน่ารักแล้วขนนุ่มมากๆครับดูดิทั้งสีแบบว่าชมพูสีขาวอันนี้คือล็อตแรกนะเดี๋ยวเรามาแกะอีกบล็อกกันครับทุกคนครับล็อตแรกบล็อกแรกเราได้ครบทุกสีแล้วทีนี้ถ้าติแกะทั้งหมดอะแล้วถ้าติเจอเป็นสีเดียวกันติจะให้เช็คการ์ดเนาะแต่ถ้าติได้ secret ติจะปิดคลิปเลยฉะนั้นตอนนี้มีบล็อกนี้กับบล็อกนั้น เอาบล็อกนั้นก่อนละกันบล็อกนั้นหยิบง่ายอันนี้มันเด้ง มันเด้งมันเด้งมันเด้งมาครับ ถ้าอันนี้ secret กรี๊ดเลยนะ มันเด้งมันเด้งมันเด้งใช่ไหม เพราะว่าถ้าไม่งั้นล่ะเดี๋ยวเราเสียเช็คตัวนะครับสีนี้คือเฮ้ย เฮ้ย secret อ้าใช่ไอ้บ้าไอ้เต้าไอ้เต้าหมูไอ้ยุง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 พูดไม่อยู่ไม่อยู่มันจะเดี๋ยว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  ไอ้ขาว อุ้ยกระเป๋าขาวน้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ โห หูยาวโคตรทุกคน secret โอ้ยในที่สุดแกฉันพยายามทุกทุกคอลเลคชันสังเกตไหมติจะซื้อประมาณแบบสามบล็อกสี่บล็อกเยอะมากแล้วนี่ครับได้ secret แล้ว น่ารักมากทุกคนดูดิสวยมากนะครับเป็นสีเทาแล้วก็แดงดำเอาแดงขาวเนาะอุ้ยดูหูตรงนี้มีที่แบบเหมือนตรงเท้าตรงหูอะเนี่ยสวยมากคือแบบดูแล้วโอ้โหอลังการเจ้าพ่อเจ้าแม่ ซีเคร็ท ใครนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ก็ต้องปิดคลิปแล้วก็คือแบบ ฟินแล้ว ใครอยากได้นะครับก็ไปหานะครับน้องชื่อว่า Soft Candy Manager นะครับทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันหน้าอย่าลืมกดติดตามติด้วยจะได้ดูจุ่มต่อไปนะครับว่าติจะจุ่มอะไรและคอมเมนต์กันมาได้ว่าอยากให้ติจุ่มคอลเลคชันไหนอีกครับบ๊ายบาย Love you ติดตามช่องนี้ด้วยนะ